ลิฟต์เทียนแสนสนุก เย้
เริ่มเลยค่ะลูกเลยเติมน้ำพนักงานเติมน้ำเติมเลยลูก
เจอแล้ว
พนักงานเติมน้ำก่อน
พนักงานเติมน้ำ
เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ
เติมน้ำ เดี๋ยวเพิ่งจับ
เดี๋ยวเราถือน้ำพอพอพอ
เมื่อกี้บอกว่า
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวังแก้วด้วย
อะไรยังของผม
แก้วใส่
สี
เดี๋ยวบอกว่า
พอไปลูกเติมคนต่อไปเลยตามเติมให้คนต่อไปเลย
อ้าวปลา
หลบปลาหลบปลาหลบปลาหลบ
วางแก้ววางแก้วไว้
อย่าพึ่งลูกเดี๋ยวเข้าพร้อมกันใจเย็น
เอ้ย
โบวางแก้วก่อนเดี๋ยวแก้วตกแตก เดี๋ยวครอบพร้อมกัน
ระวัง
ระวังขวดสีด้วยนะลูก
ระวังระวัง
ระวังขวดสีด้วยนะคะ
ระวังคนสิไปเดิน
ระวังขวดสีด้วยนะคะ
ตามใจเลย พอ
พอ
ก็พอเดี๋ยวมันขึ้นไปบนเทียนหรอก
เออ
อุ้ย สวยอ่ะ
ใครได้น้ำแล้วให้เติม
อุ้ย
น้ำมันน้อยไปเปล่าลูกกล้อง
แมวน้ำเนี่ย
น้ำมันน้อยไปเปล่า
ด้วยอ่ะมันเหมือนไม่
ใครได้น้ำแล้วให้เติมสีลงไปนะลูก
เหมือนแมวน้ำเลยเหมือนปลาน้ำเหมือนปลา
เหมือนห่าน ดูของโบอีกเหมือนห่าน
โอ้
บ้านน้ำไม่ใช่ปลาน้ำ
กระด้างกระด้างปลาน้ำไป
ไป
ลอยลม
เฮ้ย
ไก่ย่างสู้สู้
เฮ้ย ของโบอิง
ไก่ย่าง
ไก่ย่างไก่
น้ำมันน้อยเกินไปด้ามไปเติมน้ำที่น้อยก่อนลูกไป น้ำมันน้อยเกินไปอ่ะ
พอพอ
นิ่ง
เอามั่งมั่ง
ถ้าไม่งั้นน้ำไม่เต็มแก้วนะลูก เอา
พอ เอาขอสีผสม
ขอสีผสมอาหารหน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวมาแล้วดัง
มาแล้วเจ๊
จริงใส่น้ำให้เลย
เจ๊เจ๊อย่าเพิ่ง
พอ
ไม่ได้แล้ว
วางเหยือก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 
จะเพิ่งเลย
ใจเย็นๆทำตามขั้นตอน ให้สี่คนหน้าก่อนนะลูกสี่คนหน้าเอาสีมาไว้ทางนี้เลยลูก
ไม่นะเดียวอ่ะ
หยิบแก้วลูกหยิบแก้วเลยค่ะ
แก้ว ดูดิมันเหลือนิด
ค่อยๆครอบไม่ต้องกลัวไฟนะ
ไม่กลัวไฟนะ
ปามหยิบข้างในของเราอะ ค่อยๆไม่ต้องกลัวไฟเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแก้วตกแตกลูก มันเกิดอะไรขึ้นสังเกตทีลูก
ว้าว
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ดับไฟ
ดับ
อ่ะ
อะไรคะ
บ้านไฟ
อย่าเปิดแง้มนะ
เฮ้ยดูของไก่ดู
มันเกิดอะไรขึ้นบอกคุณครูสิ
ก็ดูของทำดู
มีควัน เฮ้ยควัน
อย่าเพิ่งโบ
โบ
ครูให้สังเกตก่อนลูกมันเกิดอะไรขึ้นคะ
น้ำให้บ้านไฟดับแม่
ไฟดับ
ไฟดับ
ไฟดับแล้วไงต่อ
ขอให้บ้านไฟดับแม่
ต่อ
ไฟด
ไม่ต่อหรอั
บเอ้ย
นี่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลิฟเทียน
ปัด
โบยังไม่ได้ตอบครูเลยโบดึงแล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นโบตอบคุณครูก่อน
น้ำขึ้นครับ
น้ำมันขึ้นมาในแก้วแล้วทำไมคะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเทียนก็ดับครับ
เทียนมันดับมันเกิดจากอะไรรู้ไหม
อยาก โอ้ย
เดี๋ยวค่อยสรุปคนต่อไปมา
ขวัญเหลือง
กลุ่มต่อไปมา ใครทำแล้วมายืนข้างๆมาให้กำลังใจเพื่อนมาเร็ว
เปิดแล้วก็บีบ
ดนตรี
ไป
ไป
ดูสิคะว่ากลุ่มต่อไปเขาจะตอบได้ไหม
ไฟดับต่อ
มาพร้อม หยิบแก้วเลยค่ะ
แก้วเจน่ะ
ไม่ใช่
ใช่
เมื่อกี้มันดุกดิกอะ
ไม่ต้องเถียงกันสังเกตเพื่อนเมื่อกี้เราไม่ประสบผลสำเร็จเราสังเกตเพื่อนมาแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นคะ
น้ำขึ้นมา
น้ำมันขึ้นมาในขณะที่น้ำมันค่อยๆขึ้นเทียนมันทำไม
เทียนดับครับ
มีกล้องตอบคนเดียว บางคนไม่ตอบเลย
โอ้
เก่งมากกลุ่มนี้กล้องได้คะแนน100คะแนนเต็ม เพราะว่าตอบคนเดียวคนอื่นมัวใจยังงงอยู่นะคะ มีใครจะตอบเพิ่มไหม ว่าไงคะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ตอบไม่ได้เพราะว่าไม่ฟัง
มันมีฟันอะ
ดำทำยัง เดี๋ยวเก็บไว้ตอบตอนสุดท้ายมาต่อไปกลุ่มต่อไปลูก กลุ่มนี้พร้อมแล้วนะคะเตรียมตัวหยิบแก้วค่ะ
ผมแล้วครับผมจะให้หลวงพ่อมาหยิบให้อ่ะ
ความสู้
ผมก็หลวงพ่อสู้สู้สู้
อุ้ย อุ้ย
จะได้
ดีไม่แตกเห็นไหม
เฮ้ยผมกลัว
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ไฟ
น้ำมันขึ้นแล้วไฟมันทำไม
ค่อยๆดับ
ไฟมันนั่นแหละคุณครูต้องการคำตอบอย่างนี้นะคะไฟมันค่อยๆดับนะแล้วเกิดอะไรขึ้นตรงมีสังเกตสิว่าแก้วมันเกิดอะไรขึ้น แก้วมันเกิดอะไรขึ้น ในแก้วมีอะไรคะ มีอะไรมีอะไร
มีอะไรด้วย
เขาเรียกมีอะไร
มีฟันนะ
มีฟันในแก้วมีฟันมีอะไรอีก มีอะไรอีก
มีลม
มีเหรอ
มีเทียนครับ
ถ้ามันมีลม
ความร้อนนะ
มีอะไร
มีเทียน
เมื่อไฟดับมันเกิด
น้ำขึ้นมา
ฮะ แรงดันทำให้น้ำมันทำไมคะ ขึ้นมานะคะ และไฟก็ค่อยๆดับลงนะคะเดี๋ยวเราบันทึกในใบกิจกรรมนะคะให้เรียบร้อยนะ พร้อมหรือยัง
ไม่เหลือ
พร้อมแล้วอยากทดลองอีกไหม อยาก
To you.
เฮ้ยเป็นรูปหัวใจเลยอ่ะ เป็นรูปหัวใจเลย รูปหัวใจ Happy birthday to you
ไปเป็นรูปหัวใจ
เกี่ยวไหมเกี่ยวกับลิฟต์เทียนไหมเนี่ย เกี่ยวมันก็การจุดเทียนไงพอเด็กๆเห็น ใส่แดนใส่แดน
เป็นหัวใจอะว่า
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วหยิบแก้ว ค่อยๆ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ค่อยๆ เคาะไปตรงกลาง เอาสังเกตเลย เอาตาจ้องเลย ตาจ้องเลยลูก เอาตาจ้องเลย มันเกิดอะไรขึ้น
มีควันครับ
มันมีฟัน
ไฟดับ
ไฟดับ
น้ำขึ้น
น้ำขึ้น
แรงดัน
แรงดันน้ำมันทำให้
ขึ้น
ไฟมันดับนะคะ เห็นไหม
ขอให้บ้านไฟดับแม่
อ่ะ
ไฟดับ
เกี่ยวอะไรกันนะขอให้บ้านไฟดับ
เด็กๆไปนั่งประจำที่หยิบสีเทียนลูกไปเลย หยิบสี อย่าเพิ่งดึง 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 เอาไปวางไว้ วางไว้เหมือนเดิม ไปเร็ว นั่งลง เดี๋ยวจะทำใบงานแล้วลูก
เย้